สวัสดีครับ รู้ไหมว่าเราสามารถแต่งรูปใน Gallery ของเราเนี่ยนะครับง่ายๆ โดยที่เราไม่ต้องไปพึ่งแอปใดๆเลยนะครับ แตะเข้ามาใน Gallery แล้วก็เลือกรูปภาพของเรานะครับ สังเกตด้านล่างนะครับ มันจะมีรูปดินสอนะครับ ให้เราแตะไปที่รูปดินสอนะครับ จากนั้นมันจะมีเครื่องมือขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมครับ สามารถ crop ภาพอะไรต่างๆได้นะครับ อันดับแรกปรับสีไปที่วงกลม สาม อันก่อนตรงนี้นะครับนี่นะครับ แล้วก็เราก็เลือกโดยนะครับว่าจะใช้ปรับสีแบบไหน สีโทนอบอุ่น cool นะครับ หรือโลลิอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ถ้ามันมากเกินไปเราก็เลื่อนข้างล่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ เลื่อนข้างล่างนี้ลงมานะครับ ปรับได้เพิ่มอีก จากนั้นนะครับสังเกตขวามือมันจะมีวงกลม สี่ อันนะครับ ขวามือสุดเลยนะครับ แล้วก็แตะไปขวามือนะครับ จากนั้นเราลองไปที่เอฟเฟกต์หน้านะครับเนี่ยไปที่เอฟเฟกต์หน้านะครับ อันดับแรกทำให้หน้าเรียบเนียนนะครับ ข้างล่างเห็นไหมครับ เวลาเราเลื่อนจะมีตัวเลขนะครับ เราอยากเนียนเท่าไหร่แล้วก็ลองปรับดูนะครับ เนียนพอใจหรือยังอย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นนะครับเลื่อนเมนูที่สองสีผิวนะครับ สามารถปรับสีผิวนะครับ ปรับได้ตามใจชอบได้อีกนะครับ ปรับไปอีกก็เป็นแนวกรามนะครับเนี่ยนะครับเลื่อนเลยนะครับ ให้เป็นแนวกรามหน้าเรียวขึ้นมาแบบนี้ได้เลยนะครับนี่เอาเท่าไหร่ก็ได้แปดก็ได้นะครับ จากนั้นดวงตานะครับ ปรับดวงตาให้มันมีแววตานะครับ ตาโตขึ้นอะไรก็ได้นะครับ แก้ไขรอยตำหนินะครับ มีจุดไหนที่เราต้องการจะลบก็แตะเข้าไปได้เลย แล้วก็อันสุดท้ายก็คือลบพื้นหลังนะครับเนี่ยทำให้ภาพพื้นหลังเบลอนะครับ เพื่อจะให้ภาพของเรานี้เด่นชัดขึ้นนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้ภาพนะครับ ดูดีขึ้นมาจากต้นฉบับเลย ก็เรียบร้อยแล้วก็บันทึกเก็บไว้นะครับ นี่คือเทคนิคง่ายๆในการปรับภาพอย่างไรให้น่าสนใจ หรือว่าดูดีขึ้นใน Gallery ของเราครับ